เนื้อปลาเขาจะอร่อย ปลาสวายโอเมก้าสูงนะครับ ปลากระป๋อง ราดซอส ชุบไข่ทอด ผักครับผักผัก มะม่วงซอย มะม่วงซอย โอ้ อุปกรณ์ <laughs> อร่อย พริก น้ำปลามะขาม <laughs> แจ่วบองครับ ไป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 
ความรักประจักษ์ใจฉัน ตั้งแต่วันพบเธอวันแร
ปลาปลาปลา
ก ความรักดูดูก็แปลก
ไข่ไข่ <coughs>
ไม่เอาพระเจ้าก็แจกั
คำนี้จะใหญ่หน่อยนะคร บ อร่อยจริง
ให้ลองรัก
อืม
พอรู้เธอคู่กับใคร
มะม่วง มะม่วงมันอยู่แล้ว
ต้องตกใจ
ก็มันเข้าไปอีก อร่อย
เสียใจเสียจริงยิ่ง
อืม
อนาคตเราคงอกหัก
สะเดาบาเลน
ห้ามใจไม่ทันจึงรัก
<laughs>
รักคนมีเจ้าของ ถ้ารู้ตัวเสียนานแร
ทุกอย่างที่กล่าวมาอร่อยครับ มีประโยชน์
ก